Zhiyun CINEPEER CF หนึ่งร้อย RGB นะครับไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบพกพาที่มีแบตเตอรี่ในตัว และก็สามารถปรับแสงปรับสีได้นะครับเป็นแบบ RGB เลยนะครับมันสะดวกต่อการพกพา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟใหญ่ๆตัวไฟมันก็ประมาณนี้เลยครับไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นไฟแบบแท่งนะครับมีบานดอแบบนี้มาให้ครับ ก็สามารถที่จะกำหนดแสงสีต่างๆ ให้ตามใจเราคิดเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายสำหรับผู้ชายนะครับ น้ำหนักมันประมาณ เก้า ขีดนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะได้อีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือกำลังไฟของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เอาไปใช้งานได้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเอาไปเป็น key light ในห้องมืดๆ ก็สามารถทำได้ จะเอาไปเป็น fill light ที่เอาไว้เป็นไฟเสริมเพื่อลบเงา ก็สามารถทำได้อีกเช่นกัน แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตรงส่วนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไฟสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีพัดลมมาให้แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ให้พัดลมมาถึงโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณ หก ชุดนะครับ ก็จะสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ รวมถึงนะครับมันสามารถปรับแสงสีได้ ก็สามารถสร้าง mood สร้างอารมณ์ให้กับงานของเราได้อีกนะครับ ก็คือตัวนี้มันค่อนข้างครบเครื่อง ผมจึงเลือกมาใช้งาน และอีกอย่างนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กบางครั้งนะครับ เราจำเป็นต้องเดินถือถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะครับ